สวัสดีค่ะ พบกันในรายการ เรื่องสั้นสรรสร้างตัวเองให้งดงาม แล้วเล่าต่อ เพื่อร่วมสร้างความงดงามแก่ผู้อื่น โดยคริสตจักร Thai Trueway สิงคโปร์ วันนี้เป็นเรื่องที่ ยี่สิบหก ชื่อเรื่องว่า ความแตกต่างระหว่างผู้ชนะกับผู้แพ้ ผู้ชนะเมื่อพบว่ามีข้อผิดพลาดจะพูดว่า โอ้ ฉันพลาดไปแล้ว แต่ผู้แพ้เมื่อพบข้อผิดพลาดจะพูดว่า นี่มันไม่ใช่ความผิดของฉัน ผู้ชนะจะทำงานหนักกว่าและใช้เวลามากกว่าผู้แพ้ ผู้แพ้จะทำงานยุ่งทั้งวัน โดยที่ไม่คิดว่า งานไหนควรทำก่อนทำหลัง ผู้ชนะจะเผชิญหน้ากับปัญหา และลงมือแก้ไขปัญหานั้น แต่ผู้แพ้จะทำในทางตรงข้าม โดยการหลีกเลี่ยงปัญหา ผู้ชนะจะลงมือทำงานให้ปรากฏผลงานขึ้น แต่ผู้แพ้จะให้แต่คำสัญญานั่นก็คือ ดีแต่ลมปาก แต่ไม่ลงมือทำ ผู้ชนะจะพูดว่า ฉันทำได้ดี แต่ยังไม่ดีเท่ากับที่ฉันต้องการ ผู้แพ้จะพูดว่า ยังมีคนอื่นอีกตั้งหลายคนที่มีผลงานแย่กว่าฉัน ผู้ชนะจะยอมรับนับถือคนที่มีความสามารถเหนือกว่า และจะเรียนรู้จากคนเหล่านั้น แต่ผู้แพ้จะทำในทางตรงข้าม และจะพยายามหาข้อผิดพลาดของคนที่เหนือกว่าเขา ผู้ชนะจะมีความรับผิดชอบไม่เพียงแต่งานที่รับมอบหมายเท่านั้น แต่ผู้แพ้จะไม่กล้าที่จะช่วยเหลือคนอื่นและมักจะพูดว่า ฉันไม่ว่าง กำลังทำงานของฉันอยู่ ผู้ชนะจะพูดว่า ต้องมีวิธีที่จะทำให้ดีขึ้นได้เสมอ ผู้แพ้จะพูดว่า นี่คือหนทางเดียวที่ทำได้ เรื่องนี้ให้ข้อคิดว่า จงเลือกที่จะมีความคิดอย่างผู้ชนะ มีคำพูดอย่างผู้ชนะ และมีการกระทำอย่างผู้ชนะ เพื่อผู้คนจะมองเห็นพระเยซู ผู้ทรงเป็นผู้ชนะ ที่อยู่ในชีวิตของเรา